ฮัลโหลยูทูบสวัสดีทุกคนวันนี้คุณจะพาไปเมืองการเปิดโตของบิง๊กซีมือถืออนะ่ะเพื่องต้องเปิดวันคานว่ะวันแข็งบ่เฮยเอาเอาเลยเอาเนี่มันแข็งมันคานนะวันนี้คุณเปิดแต่เศร้าคนนะเปิดมื่อนี้เปินเปิดแต่ประมาณ 20. 20. มเก้าโมงเศร้าเอ็มฮาสิบโมงเอ็มเกิดว่าซาัดไอ้เฮย้ยเปิดบ่ออ่า เห็นเขารีวอกรีวิวหลายคนแล้วเห็นสวตอรีหลายคนอยู่แล้วเอนออกมาเมื่อกี้นี่พากันแวรสแต็กเฟิรโกดิงโฮดิงกัเจอสต่อชตชุ่แต่มันว่าผมแมมันชิ้นจจ้าเลยชัซา่กินไปได้อาแปชี่เนยเนี่ยพาหลอคนบกอคนเล่าบ้าเหอะไม่ใช่บ้าเอจะอิ คือขนาดยางย้ยิ้นหัวก็ไรแต่ว่าก็ไข่ตั้มกันนี่คือหน้องมาสีแม่มันมาแลกเงินกับลูกอีายจากมือเบาปักหาได้เอากูไปขอให้มือมันกุดมันขาดมันมือไวมันลวงเอาบัตรแลกเงินกูไปบัตรหนึ่งของเอื้อของอ้ายกูสองบัตรกูหนึ่งเป็นสามบัตรยกออกมาเนื้อไ้ถึงทงหลังเรียนคิวสิเปแตกเอาเงินคืนกินโบหรือเปลี่ยนเงินคืนเสือกเห็นแต่สองใบ อีห่าได้ดูข้างหลังกูมันเอาไตเห็นมันพลานแหม่มัน่เงินแสนหนึ่งเนงะอดแหม่มันเด็ดสเต็กอันนี้แหละยูบิกซี่ไงใครดาวสองหน่วยเขาล่หน้าล่านล่างล่าขา,างขา,งขา,งขางอินฮอดโบอีมใช่อินละพากันไปแวบรบ์ส้มสือโกดิงโฮดิงต่อสามสามอีนอ ไปคเีซ่ไปเจอช้อตต่อเดี๋ยว้อสช้นใหม่มัเเก็บเสเสียงปากคนขับห้างก็โเกงโอเคงใจเช้บ้าแล้วพอยากฟังหีแม่มึงว่าจะว่าอย่างันบ่คุณบักลายยันคืดทิทบิดนะเราเบินไปติบหนายันยันอ่ไรเมื่วันอยู่ไม่ไม่ฆ่าทางลายไปเลยนะอบุไม่ฆ่าเามันตลาดสดอูกับผีบ้า อันนี้มันหา่างยันยร์แวียอยู่อีกประมาณอีกจากาติดสองติดหา่าวคือปิดนี่อยู่ประมาณสามสั่งสั่นหนึ่งกาสร้านจะลดตันแต่ดินสั่นสองกับบุ้มยังโบเบ้เราเห็นโดยทอดไก่ทอดขาไก่นี่บางคนเลยแล้วมันบิ๊กซีประเทศลาวเฮ้ยโอ้ยนี่จิตสเตอร์กริลทอดขาไก่สั่นสองสั่นสามควจะเป็นประมาณว่า ช้อปปิ้งไปฟอกไฟฟ้าไงแหล่มีฮอตพอตกัน,นเลยค่ะมิ้งซูดยังพันมาเธอแต่ประมาณนี้นะ,ะบิ๊กซีล้วนะเบิกเอาพวกเกา่าไปก็ซืบ้อบรป้าพอมันยามใบหลายแต่ออตตสิ้อใบขึ้นหยักใบเมั้งเอาหยักใบนักสัตว์นักัตพี่ใหญ่ <laughs> พี่ใหญ่<า>พัพกันกินขา้าวพากันช้อปปิ้งกันน่อย่างไรโซนครับก็โซน มากับมาสีแม่มเจอมือดีลอยเอากองอาหารกูไปจันเลยที่สามอันมันลอยเอาหนึ่งกินบอเบิร์ตนะพวก็เอาสีลังสุดแรกมันคือปวดใหม่มน,นึงอาบักฮาอีฮาได้เห็นคลิปปูนี่มึงเอาของกูไปเลยกุทานแหม่มช้าปวดเกลือแท้์นี่กูเห็นที่เอไยเองมันกระพู่เทียอีกับเขาเก็บได้กับมันมาส่งกับกุทานมช้าเจ็บใจนะจริงๆมันกูจะได้เงินเท่านั้นเอง ก็เหลือใจนะเว้ยเอาเต็มใจให้ไฮไลท์กว่านีนอดแมนมากูสิมาบรรยายแล้วกุสิมาด่ามาแล้วกุสิมันกุสิมาระบายเดี๋ยวพูธสตรีมฝากถึงพนักงาน